ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็ขอมานั่งพูดเรื่อง ที่มันกระทบชีวิตของตัวเองนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่านะคะมีคนบางกลุ่มนะคะ ก็ ทั้งในส่วนของ YouTube Facebook อะไรต่างๆนะคะ ติดต่อมาให้ฮาวายเนี่ยลงทุนหรือว่าจะขายของอะไรต่างๆ บางคนเนี่ยก็มัดมือชกเลยนะคะ ซึ่ง ฮาวายก็บอกตัดไปด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ ฮาวายเนี่ยเป็นคนที่ไม่อ้อมนะคะ เวลาที่ฮาวายจะคุยอะไรกับใครที่มันเป็นประเด็นสำคัญแล้วเนี่ยฮาวายจะพูดตรงๆ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์กับเป็นเพื่อน หรือว่าความสัมพันธ์ของในด้านของ YouTube ต่างๆ ที่เรามีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเนี่ย ถึงมันจะขาดลงไปนะ ตรงนี้ฮาวายก็ถือว่านะฮาวายทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ วันนี้ฮาวายจะมาคุยกับมิจฉาชีพนะคะ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยระวังไว้ด้วยคือเขาจะมาในแนวของเพื่อนใน Facebook ใน YouTube ต่างๆ หรือว่าเพื่อนเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ได้เข้ามาแล้วก็มาพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะฮาวายสังเกตดูแล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสตอรี่เป็นของตัวเอง แล้วก็จะแต่งสรรปันเรื่อง ให้เรารู้สึกเห็นใจ แล้วก็ หลงกลนะคะ ตรงนี้คือจุดที่สำคัญนะคะ มิจฉาชีพอย่างหนึ่งท่านผู้ชมไม่ชอบคนจน ฮาวายแสดงออกไปเลยค่ะว่าฮาวายไม่มีเงินลงทุน ไม่มีเงินซื้อของ ไม่มีเงินที่จะไปร่วมอะไรทั้งนั้นแหละ ให้เขาคิดอะไรไปเถอะ ว่าเราไม่มี มันดีกว่าท่านผู้ชม มันดีกว่าที่มีโหแบบเออไปทำงานมาได้เท่าไหร่ เหลือเงินเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะมันมันรู้สึกว่าแค่มีเงินเนี่ยสองสามพันสองสามหมื่นอะไรประมาณนี้นะเขาก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยลองคิดดูซิว่าที่เดือนนี้มันคงมันมันคงมีเงินเหลือเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็พยายามจะมีกลอุบายอะไรต่างๆท่านผู้ชมฮาวายก็เลยสงบจิตสงบใจไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็หายไปจาก YouTube สักอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้นะคะมาตั้งสติก่อนเอายังไงดีแล้วก็ไอ้พวกที่เคยโกงฮาวายเนี่ยนะคะ มาขอโทษหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วบางคนเนี่ยนะทำผิดโกงแล้วยังไม่รู้ตัวเองนะคะฮาวายก็ขอให้พระเจ้าเนี่ย ดลบันดาลจิตใจเขานะ ให้เข้าใจถึงโลกใบนี้ว่าสิ่งที่ถูกต้องมันคืออะไร ทุกคนน่ะอยากเป็นคนดีทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนไม่อยากทำผิดและทุกคนก็เห็นว่าตัวเองเป็นคนดีซะเหลือเกินนะคะไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามนะทุกคนก็รักศาสนาของตัวเองไม่ต้องมา มายึดถือศาสนาหรอกว่าศาสนาของฉันนะพระเจ้าเป็นแบบนั้นพระเจ้าเป็นแบบนี้ ตัวคุณเองรู้ดีที่สุด พระเจ้าอ่ะ เขารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณทำอะไรผิดคุณตายไปแล้วคุณจะเจออะไรแต่ณโลกนี้ณปัจจุบันเนี้ยคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำอะไรผิด ฮาวายขอให้คุณมีสตินะคะ คุณบอกคุณไม่โกง ขอพูดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าคุณโกงและคุณเป็นคนคิดไม่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆ ของที่ไม่ใช่ของของคุณ แล้วเอามาเป็นของของตัวเอง มันผิดค่ะ และมันก็โกงด้วย แล้วของสิ่งนั้นน่ะ มันควรที่จะแบ่งเป็นหลายๆส่วนให้เท่าๆกัน แล้วมันแบ่งไม่เท่ากันหรือไม่มีการแบ่ง คุณเอามาเป็นของของคุณ คุณผิดค่ะ ฮาวายขอ ให้พระเจ้า ให้ใจคุณ ในโลกใบนี้ที่แสนอันสั้น กลับใจซะ ถ้าทำไม่ได้ตรงนี้ โลกนี้ไม่เป็นไร แล้วในอนาคตที่คุณอยู่ในโลกใบนี้แหละ ผลทุกอย่างมันจะบอกเองว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น มันเห็นแน่นอนคุณ กฎแห่งกรรมทำอะไรแล้วได้อย่างนั้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ จากใจจริงจริงๆนะคะ ฮาวายก็อยากจะพูดถึงคนที่มีผลกระทบกับชีวิตฮาวายนะคะ ที่คุณทำอะไรลงไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้สึกตัวสักทีหนึ่งว่าทำอะไรผิดนะคะ ฮาวายขอยืนยันนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันผิด แล้วฮาวายขอให้คุณน่ะ มีสติให้ไวที่สุดนะคะ เราอยู่ในในโลกใบนี้มันมีอายุที่แบบมันสั้นมากนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มันเร็วมากเลย มันแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วถ้าเผื่อว่าพระเจ้าเนี่ยให้คุณอยู่ถึง เจ็ดแปดสิบ เนี่ยฮาวายถือว่าคุณโชคดีที่สุดในโลกแล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่านะ ถ้าเผื่อว่าคนที่ทำผิดแล้วเนี่ยนะคะ กฎแห่งกรรมอ่ะ มันก็จะตามมาแป๊บเดียว มันก็จะ ฮาวายเห็นนะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะ คนคนนี้ คนเหล่านี้ทำไม่ดีกับฮาวายไว้ ทำไม่ดีกับครอบครัวฮาวายไว้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้ฮาวายโตขึ้นนะ แล้วฮาวายมองกลับไปนะ พวกเขาคือแย่เลย บางคนนี่ก็เสียชีวิตแบบไม่ดีนะคะ เสียชีวิตแบบทรมานนะ บางคนก็ยังทรมานอยู่ในแบบที่จำอะไรไม่ได้เลย บางคนก็มันแย่ แล้วถามว่าฮาวายให้อภัยไหม ฮาวายอะให้อภัยทุกคนละค่ะ แต่ว่าพระเจ้าเห็นอยู่แล้วนะคะ กฎแห่งกรรมมันก็คือกฎแห่งกรรม ถึงแม้ว่าจะให้อภัยกันยังไงคุณก็ต้องชดใช้กรรมในสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้ นะคะ ฮาวายอยากให้ ทุกคนเลยนะคะ ที่ทำกับฮาวายไว้ ทำกับครอบครัวฮาวายไว้ ฮาวายบอกตามตรงนะ เลิกเถอะค่ะ หยุดสักทีเถอะ เราเจอมาหลายฝ่ายหลายพรรคหลายพวกแล้วเรารู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้ววันนี้ฮาวายขอให้คน ทุกคนเหล่านี้ล่ะค่ะ จงมีสติแล้วก็กลับตัวกลับใจซะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ เพราะว่า กรรมเนี่ยมันมันเลวร้ายซะเหลือเกินค่ะ แล้วก็เวลาเสียชีวิตนะคะ ฮาวายบอกตามตรงนะว่า มันทรมานอะฮาวายเห็นคนคนเสียชีวิตแล้วอะคือเขาเป็นคนไม่ดีอะคนเดียวคนไม่ดีเวลาเสียชีวิตแล้วมันทรมานแตกต่างกันนะคะ ยังไงก็ ฮาวายให้อภัยอยู่แล้วค่ะ แต่กฎแห่งกรรมก็คือกฎแห่งกรรมนะคะ วันนี้ฮาวายไปแล้วค่ะ สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีนะคะขอให้เพื่อนๆ YouTube ที่น่ารักทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็ ในโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะร็อกซี่สบายดีนะคะแล้วก็ฮาวายก็สบายดีค่ะก็ตั้งสตินิดหน่อยนะคะที่จะมานั่งพูดกันว่าเราจะพูดยังไงให้มันรู้สึกว่าไม่แรงนะคะวันนี้ฮาวายไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ